สวัสดีครับคุณสรันครับยินดีที่ได้คุยกันครับ
ผมครับ
เชิญครับ
เอ่อผมในในในความคิดของผมนะฮะ
ฮะ
ผมมีความคิดว่ามนุษย์เนี่ย ไม่ว่าใครก็ตามที่ที่มีตั้งแต่มีอายุตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ก็ผ่านการกระทำผิดกันมานะครับไม่มากก็น้อย
ฮะ ครับครับ
อันนี้ผมถือว่ามันเป็นธรรมชาติของสัตว์โลกเป็นมนุษย์
ครับ
สัตว์โลกเลยเหรอ
ต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราเวลาที่มีการกระทำผิดเนี่ย ถ้าหากว่ามี รู้ตัว นะครับ
ฮะ
ความผิดนั้นเนี่ย เป็นความผิดที่เจตนาหรือไม่เจตนาก็ดีนะครับ
ครับครับ
เมื่อรู้ว่าตัวเองกระทำผิดแล้วเห็นความผิดที่ตัวเองกระทำเกิดความละอาย
ฮะ
ก็กลับเนื้อกลับตัวนะครับ ไม่ว่าจะชดใช้ คือในความในความผิดนั้นๆหรือเอ่อไม่กระทำผิดต่อไปอีกอันนี้ถือว่าน่ายกย่องแล้วนะครับ
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่เรากำลังกล่าวถึงกันอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าคนที่กระทำผิดเนี่ยไม่ว่าจะรู้ตัวก็ดีไม่รู้ตัวก็ดีนะครับเกิดความละอายแล้วสังคมควรให้อภัย
ครับ ครับ
นะครับเพราะไม่เช่นนั้นเขาก็ ผมว่าโลกใบนี้ก็จะหาคนดีไม่ได้เลย
ถูกต้อง
เพราะเพราะเราไม่ได้ดีมาตั้งแต่เกิดไม่มีใครไม่เคยพลาดถ้าเกิดพลาดแล้วยิ่งไปซ้ำเติมก็ไม่มีใครอยากจะเป็นคนดี
นะเพราะฉะนั้น ก็ ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับ
เมื่อพลาดปุ๊บเอากูก็ชั่วให้มันสุดโต่งกันไปเลย
อ่าครับก็กำลังใจก็จะหดหายไปนะการต่อสู้ชีวิตเนี่ยมันก็เหมือนกับหมดแรง
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเนี่ย ที่เรามักจะกล่าวกันเสมอนะฮะว่าเมื่อผิดแล้วอย่าซ้ำสอง
ครับ
นะครับถ้าซ้ำแล้วเนี่ยถ้าซ้ำสองแล้วเนี่ยถือว่าไม่ควรให้อภัยแล้วสังคม
ฮะ
ครูบาอาจารย์ผมนะฮะก็จะสั่งสอนอบรมผม
ครับ
บอกว่าคนเราว่าเอ่อคนเราจะกระทำ
เนี่ยอันเนี้ย เป็นความเห็นที่ถูกต้อง
สิ่งใดๆก็ตามควรจะต้องมีสติมีสัมปชัญญะ
ถ้ามึงจะไม่ให้อภัยเลยเนี่ยโอ้โห
ครับ
นะครับหากในขณะที่กำลังกระทำไม่มีสติ
ชีวิตนี้มันก็เอา มันไม่เคยทำผิดไงวะ
หรือขาดสัมปชัญญะเนี่ยก็เป็นความผิดที่ไม่สมบูรณ์หรอกครับ
ครับ
นะครับเหมือนกันครับการกระทำดีก็เหมือนกัน นะฮะ
ฮะ
ถ้าทำทำดีด้วยด้วยสติก็จะเป็นพลังของบุญที่สมบูรณ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขากระทำดีมาตลอดหรือกระทำดีมามากมายเนี่ยกับการที่เขากระทำผิดเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยแล้วสังคมจะลงโทษเขาแบบนั้นเนี่ยผมผมไม่เห็นด้วย
ครับ ครับ
นะครับประเทศเราจะได้เจริญขึ้นนะฮะมีคนดีมากขึ้น
ฮะ ครับ
นะฮะอย่าให้อย่าให้ความบุคคลบางบางกลุ่มหรือบางพวกนะฮะมาเอ่อมาซ้ำเติมเขาจนกระทั่งเขาหมดกำลังใจ
ครับครับครับ อืมคุณสรันกำลังจะบอกว่าคนที่ไม่เคยทำชั่วหรือว่าคิดผิดอย่าก้าวเข้าไปส่วนคนที่ทำผิดแล้วซึ่งไม่ใช่น้อยๆน่าจะมีเยอะเลยแหละเพราะว่าคนเรายังไงก็ผิดเราควรจะใส่ใจคนเหล่านี้ให้โอกาสเขาไม่งั้นคนหมู่มากที่ผิดไปแล้วเนี่ย
นะฮะ ครับ ถูกต้อง ครับ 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 ใช่ ครับ
ก็จะไม่มีกำลังใจเป็นคนดีคนชั่วก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะสังคมไม่ให้โอกาสเขา
ใช่ครับถูกต้องครับอันนี้แน่นอนเลย อันนี้ตรงเป้าที่สุดเลยนะครับ
ถูกต้อง
อ่า
เราอย่าเพิ่มคนชั่วในสังคมฮะ
ถูกต้องอย่าผลัก
ก็ฉันผิดไปแล้ว
นะฮะ
เขาออกไป
แกไม่ให้กำลังใจฉันก็ช่วยมันสุดโต่งกันไปเลย
ใช่ครับครับ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
นะครับ แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ สังคมเนี่ยช่วยพิจารณาว่า คนเราเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวในโลก
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยย่อมมีผลกระทบคือต้องเรียกว่าเป็นแรงผลักดันหรือแรงกระทบที่ทำให้กระทำผิดหรือกระทำถูก
โอ้อันนี้อันนี้ผมเห็นด้วยเลยเพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม
นะฮะ ครับ สำคัญมาก
ฮะ
ฮะ นะฮะ
ว้าวผมได้คุยกับคุณสรัน
ก็ก็ฝากไว้นะครับฝากสังคมเอาไว้ขอให้สังคมเนี่ยมีเมตตาต่อกัน
ครับ
นะฮะความดีหรือความไม่ดีก็ตาม
ครับ
<coughs> มันจะมันจะสมบูรณ์เนี่ยมันต้องอยู่ที่เจตนาครับนะฮะ
ฮะ
ถึงแม้ครั้งนั้นที่กระทำไปแล้วเนี่ยมีเจตนาก็ตาม
ครับ
นะฮะถ้าไม่มีการซ้ำสองเนี่ยถือว่ารู้ตัวแล้วควรให้อภัย
เมาเกินร้อยสวัสดีครับ สวัสดีครับจากคุณอะไรครับ
ครับ
พูดดีนะเนี่ยคนเนี้ย
นะครับครับผมนะครับ
คุณป๊อปเหรอฮะ
โอ้เป็นเป็นเป็นการ
ก็
คุณป๊อปโอเคครับคุณป๊อปเข้าสาย
สนทนาที่ผมรู้สึกมีความสุข
เนี่ยเขา
รอเข้าสาย
มากๆ
เป็นกลาง
นะครับ
คุณสรันขออนุญาตถาม
อะต้องอย่างนี้ดิ
สายไปไม่
ได้ไหมฮะว่าคุณสรันทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ครับ
ได้ครับ อ๋อผมก็ทำรับเหมาก่อสร้างเนี่ยแหละครับ
ครับ
ครับผมเองก็กระทำผิดมานะครับ
เยอะเยอะใช่ไหมฮะ
ก็ก็จริงๆถ้าถามว่าเยอะหรือไม่เยอะจริงๆผมกระทำผิดไม่เยอะหรอกครับ
ครับครับ
แต่บทลงโทษค่อนข้างหนัก
แต่แค่หลายครั้ง
ฮะ
นะฮะคือคือใช้คำว่าไม่เยอะเนี่ยอาจจะดูว่าเข้าข้างตัวเอง
ครับ
นะฮะแต่จริงๆเป็นการกระทำซึ่ง ซึ่งต้องบอกว่าคล้ายๆกันกับอีกหลายๆคนที่กระทำนั่นก็คือการหลบเลี่ยงภาษี
ครับ
นะฮะ
เนี่ยยอมรับตัวเองไง
ก็เป็นการต้องบอกว่ามันก็มันก็มีผลทางจิตใจมากเหมือนกัน
ครับ
นะฮะที่ถือว่าไม่ซื่อสัตย์
อืม
นะฮะถือว่าไม่ซื่อสัตย์
ฮะ
นะรู้อยู่
วันนี้ก็เลยอยากจะแชร์ความรู้สึกที่ตัวเองเคยผิดพลาดไปว่า
นะครับ ใช่ครับ
วันนี้ผมรู้สึกผมผิดผมรู้ตัวผมมีสติและผมก็พร้อมที่จะคิดใหม่ทำใหม่
ครับ
วิงวอนสังคมว่าให้อภัยผมสิ
ครับ
ให้กำลังใจผมสิคนอย่างผม
คือ คืออาจจะไม่
วันนี้มาซึ้งอ่ะ
พร้อมจะ
ได้ใช้คำ
วันนี้
เป็นคน
ว่าวอน
มาตลกนะ
ดีฮะฮะ
นะ แต่ผมอยากจะให้สังคมช่วยพิจารณา
ไม่แนวเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะช่วยร่วมเพราะว่าสังคมเนี่ยเราต้องยอมรับความจริงว่าวัฒนธรรมไทยเนี่ย
ฮะ
เอ่อเป็นวัฒนธรรมของกลุ่ม
ครับ
เอ่อบุคคลที่ เอ่อเหมือนกับว่า คนพุทธด้วยกันนะฮะนะฮะถือศาสนาพุทธเหมือนกันเนี่ย
ฮะ ฮะ ครับ
ความมีเมตตานั้นมีความจำเป็นมากกับสังคมไทย
ครับ
ถ้าสังคมไทยขาดความมีเมตตาเมื่อไหร่เนี่ยสังคมอยู่ยากครับ
ครับ
อยู่ยากมากเลยเพราะคนไทยเนี่ย พฤติกรรมของคนไทยแตกต่างกับชาติอื่น
ครับ
นะฮะ ทำได้ตามใจคือไทยแท้
ฮะ
เมื่อไหร่ที่คนไทยขาดความเมตตาเนี่ยเมื่อนั้นเนี่ยสังคมก็จะเบียดเบียนกันมากกว่าชาติอื่นอีก
ครับ
นะฮะเพราะจะทำตามใจตัว
ครับ
นะฮะฮะ
เริ่มจากความเมตตาและให้อภัยสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในชีวิตมนุษย์คือการให้อภัยและเมตตาผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
เป็นอภัยทานซะครับ
ครับ